หลายพี่น้องมื้อเนี่ย ตำเมี่ยงมะเขือกับ อันหมักมี่อ่อนไปได้หมักมี่อ่อนมาแล้วก็จิมาแกงปลาค่ะพี่น้อง แกงปลาก็จิแกงใส่หมัก นี่ล่ะค่ะ กับปลาร้าบองเรานี่ล่ะ ที่เรามีแล้วเนี่ย เนี่ย เอาแกงเลย เอาใส่เข้าไปเลยค่ะพี่น้อง มันมีแล้วเด้ ที่แกงปลานิลค่ะ เป็นแกงปลาเนาะมื้อเนี่ยเนาะ อาหารว่างก็คือ หมักมี่กับ หมักหมักมี่คุ้ยกับ ปลาร้าบองว่าซั่นว่า มาค่ะพี่น้อง นี่ละเครื่องปรุงก็ตามนี้เลยเด้อค่ะ เอาเบิ่งได้เลย เครื่องปรุงอะบ่หวงสูตรแซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องค่ะ ซดร้อนๆซะละแจ่วถ้าแจ่วถ้าเรามีแจ่วแบบนี้เราแกงผักหวานก็แซ่บเด้อพี่น้อง แกงใส่ผักหวานกับไข่มดแดงก็แซ่บค่ะ เนี่ยถ้ามีปลาร้าทรงเครื่องตัวเนี้ยค่ะ สนใจก็สั่งเข้ามาเด้อเรามีขายกระปุกหนึ่งก็แปดสิบบาทค่ะพี่น้อง ถ้าสนใจก็สั่งเข้ามา นี่มันเป็นสูตรดิบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นปลาร้าบองสูตรดิบค่ะ ถ้าสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลย เอาไปเฮ็ดได้หลากหลายเมนูค่ะ อาหารอีสานมันก็มีหยังบ่หลายเด้อพี่น้อง มีแค่ เรามีปลาร้ามีข้าวในเล้า มี ปูมีปลา มันก็เอามาเฮ็ดกินกับข้าวได้แล้วค่ะ สมัยก่อนน่ะเนาะ มัน มันอุดมสมบูรณ์ขนาดเดะพี่น้องแต่ก่อนนี่ กินหยังก็แซ่บ เราก็เลยอยากค่ะ เรา เรามาอยู่ใน อืม สมัยนี้มันก็เจริญแล้วเนาะ เราก็อยากคือเก่าพู้นล่ะพี่น้อง หอมผักชีลาวฮ่วยฮ่วย ใส่ผักชีลาวกับผักอีตู่เดะเนี่ยพี่น้อง เนี่ยบ่มีหยังหลาย บ่ใส่ผักหยังมื้อเนี่ย จิแกงทรงนี้ว่าเถาะ ค่ะ ถ้าอยากก็ ถ้าอยากก็เฮ็ดกินนำได้เด้อค่ะพี่น้องเนี่ยเฮ็ดตามสูตรเลยค่ะเนี่ย เขาเขียนไว้ให้เบิดแล้วมื้อเนี่ย มื้อนี้บอกบ่ บ่ได้บอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขียนรายละเอียดให้มาเรื่อยๆนี่แหละค่ะ เบิ่งตามคลิปมาได้เลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้จิมาเน้นกินเมี่ยงกับหมักมี่ค่ะพี่น้องค่ะ กินหมักมี่กับเมี่ยงค่ะ อยากให้พี่น้องได้กินพู้นล่ะพี่น้อง เนื้อปลาแฮ่งสดเนาะ เนื้อหวานจ๊วงจ๊วงปลานิลทางนี้ มัน มันเสน่ห์ของปลานิลทาง ทางเหนือนี่ก็คือเนื้อมันหวานพู้นล่ะพี่น้อง เบิ่งเมี่ยงเรา เราใส่มะเขือเขือ โอ๊ย พู้นล่ะเบิ่งหมักมี่ ไปซื้อหมักมี่มายี่สิบบาท เพิ่นสับให้เรียบร้อยอ่อนเอเลี่ยอยู่ กรอบหวานส่ำเดะพี่น้องค่ะ โอ๊ย มาพี่น้องมา มาคุ้ยนำกันค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องพู้นน่ะ เบิ่งเมี่ยงมะเขือเขือเราแซ่บคือหยังนี่เด้พี่น้องบ่แม่นของบ่แซ่บเด้อพู้นน่ะ พู้นน่ะค่ะ มา มากินแล้วเด้อบัดนี้บ่อายแล้วเด้อ ขออนุญาตเด้อพี่น้องมาคุ้ยบักมี่